YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำ TOYOTA VIOS 1.5 นะครับผม ปี 2003 นะครับ เดิมบาง สีเดิมๆบางๆ ในราคาเงินสดเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกได้เลยครับว่าถูกมากครับสำหรับราคานี้ รับแลกเทิร์นด้วยนะครับ รับบัตรเครดิตด้วยครับผม พิกัดดูรถอยู่ซอยตลิ่งชัน 27 นะครับ สวนผัก 27 ตัวรถเครื่องดี แอร์เย็นนะครับผม เกียร์ดี ภายในสวย เล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับ สียังสวยๆนะครับผม เป็นล้อกระทะครับ รีวิวดูรอบๆก่อนนะครับ หน้าสวยหลังสวยครับ สียังเงาๆเดิมๆ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผม นี่นะครับเบาะกำมะหยี่เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะครับ เบาะกำมะหยี่เดิมโรงงาน มีดิฟฟี่ให้ด้วยนะครับผม มีเครื่องเสียงฟังได้ครับ ห้องเครื่องนะครับ สวยๆเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนักเลยนะครับ เครื่องดีนะครับผม ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูรถก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ